เมื่อสาวน้อยจากเมืองกรุงต้องย้ายมาอยู่ที่ฟาร์มม้าบ้านนอก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง Black Beauty ค่ะฉายเมื่อปี 2020 เรื่องราวเริ่มต้นที่โจ สาวน้อยจากเมืองกรุง ที่เพิ่งจะสูญเสียพ่อแม่ไป จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนเธอต้องย้ายมาอยู่กับลุงจรลุงแท้ๆที่ฟาร์มม้าบ้านนอกตามกฎหมาย แม้ว่าโจนั้นจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจ แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก เธอจึงได้ใช้ชีวิตอยู่ในคอกม้านี้อย่างสันโดษไม่สุงสิงกับใคร และไม่ยอมพูดคุยกับลุงจรด้วย จนวันหนึ่งโจได้สังเกตเห็นเจ้าม้าสาวจอมพยศขนสีดำเงาแสนสวยที่ลุงจรกำลังพยายามทำให้มันเชื่อง แต่ทว่าม้าสาวตัวนี้มันพยศและเกรี้ยวกราดมาก เพราะมันเป็นม้าป่ามาจากธรรมชาติในแถบอเมริกาตะวันตกอาศัยอยู่กับฝูง แต่ดันถูกมนุษย์กลุ่มหนึ่งไล่ล่าเพื่อนำมาขายจนมันต้องพลัดพรากจากแม่ของมัน แต่ทว่าโชคยังดีที่ลุงจรได้ตัดสินใจเลือกม้าสาวตัวนี้กลับไปฝึกที่ฟาร์ม ซึ่งเมื่อโจได้เห็นม้าสาว เธอก็รู้สึกถูกชะตากับมันทันที จนเผลอตัวยิ้มออกมา จากนั้นโจก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ม้าตัวนี้ ลุงจรจึงได้ใช้โอกาสนี้ตรงเข้าไปพูดคุยกับโจ โจก็เอ่ยถามว่าม้าตัวนี้มันชื่ออะไร ลุงจอนก็ตอบว่าลุงยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลย งั้นหนูตั้งชื่อให้มันไหมม้าตัวนี้มันก็ถูกพรากมาจากฝูงและครอบครัวเหมือนกัน โจที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็พูดออกมาว่าหยุดเถอะค่ะ ไม่ต้องมาสงสารหนูหรอก และหนูไม่อยากใช้ชีวิตแบบลุง หนูมาเพราะกฎหมายบังคับให้มา แทนที่จะได้อยู่บ้าน ลุงจอนจึงได้พูดออกมาว่า โจ แต่หนูไม่มีที่อื่นแล้วนะ ลุงไม่รู้จักหนู หนูก็ไม่รู้จักลุง แต่ไว้สักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็คุ้นเคยกัน แต่โจกลับบอกว่าลุงไม่ใช่ครอบครัวหนู อย่ามายุ่งกับหนูก็พอ แล้วโจก็เดินออกไปตรงไปขึ้นรถโรงเรียน ลุงจอนจึงรู้สึกว่านิสัยของโจเหมือนม้าสาวจอมพยศมาก เขาจึงได้หันไปมองเจ้าม้าก่อนจะพูดออกมาว่าแหมดีจังเลย ตอนนี้มีผู้หญิงตั้งสองคนไม่อยากยุ่งกับฉัน หลายวันต่อมา ความสัมพันธ์ระหว่างลุงกับหลานก็ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย โจเอาแต่ขลุกตัวอยู่คนเดียว นั่งมองแล้ววาดรูปม้าสาว สักพักหนึ่งเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ของโจก็เดินผ่านมาเห็น ทั้งสองจึงได้แอบเมาส์กันอย่างสนุกปาก ให้โจได้ยินว่านั่นเด็กใหม่ใช่ไหม นางอยู่ที่นี่เลยนะ ถึงได้ตัวเหม็นไงล่ะ โจจึงรู้สึกแย่มาก ลุกเดินตรงออกไปที่คอกม้าพร้อมกับพยายามทำให้ตัวเองสงบใจลง จากนั้นโจก็ได้ตัดสินใจพูดระบายความรู้สึกต่างๆ กับม้าสาว ชวนมันคุยอย่างเข้าอกเข้าใจ แบบคนที่เพิ่งจะสูญเสียครอบครัวมา ม้าสาวก็มายืนฟังที่โจพูด แบบไม่หนีไปไหน ขณะเดียวกันจอห์นก็ได้สังเกตเห็นเหตุการณ์ที่น่าแปลกใจนี้ด้วยเพราะปกติม้าสาวไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยวันต่อมาโจก็ได้ตรงมาฟังลุงจอนสอนวิธีเข้าหาม้าและทำให้ม้าเชื่องพร้อมกับแขกที่มาที่ฟาร์มด้วยและด้วยวิธีการสอนของลุงจอนที่ถือว่าเป็นเซียนม้าเลยก็ว่าได้มันจึงทำให้โจรู้สึกว่าการฝึกม้าก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยลุงจอนจึงได้ตัดสินใจมอบหนังสือสอนวิธีคุยกับม้าเล่มโปรดของเขาให้แก่โจทั้งยังได้บอกว่าเขายังมีหนังสือที่น่าสนใจอีกเพียบที่โจสามารถหยิบไปอ่านได้ตามสบายโจจึงได้ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกที่เธอยิ้มให้แก่เขาลุงจอนจึงรู้สึกดีมากจากนั้นโจก็ได้เดินตรงไปหาม้าสาวค่อยๆก้าวเข้าไปหามันไกลเรื่อยๆก่อนจะนั่งคุกเข่าลงตรงหน้าของมันแล้วโจก็พูดออกมาว่าแกมันสวยจริงๆเลยเรียกแกแบบนั้นดีกว่าบิวตี้แบล็คบิวตี้แกชอบหรือเปล่าเจ้าบิวตี้ก็ค่อยๆก้มลงมาใกล้โจเธอสื่อว่ามันชอบชื่อนี้มากโจจึงได้ลูบไปที่ใบหน้าของเจ้าบิวตี้ลุงจอนที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกประทับใจมากหลังจากวันนั้นโจกับเจ้าบิวตี้ก็มักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเจ้าบิวตี้ได้เยียวยาจิตใจให้โจและโจก็ได้เยียวยาใจให้เจ้าบิวตี้เหมือนกันแต่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคนกับม้าจะดีขึ้นความสัมพันธ์ของโจกับลุงจอนกลับถดถอยลงไปอีกแล้วเพราะเมื่อลุงจอนพยายามจะชวนโจคุยถึงเรื่องส่วนตัวโจก็กลายเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองอีกเหมือนกับว่าเธอจะโกรธลุงที่ไม่เคยไปหาแม่หรือมาเยี่ยมเธอเลยในกลางดึกคืนนั้นโจก็ได้แอบออกมาจากบ้านมาอยู่กับเจ้าบิวตี้จนผล็อยหลับไปเช้าวันต่อมาลุงจอนที่เห็นว่าโจหายตัวไปก็รีบออกตามหาเธอทันทีจนเขาได้พบกับโจที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ลุงจอนจึงได้พยายามอธิบายเรื่องต่างๆให้โจเข้าใจอีกครั้งและได้กล่าวขอโทษเธอแล้วลุงจอนก็ตัดสินใจสอนให้โจปรับตัวเข้ากับที่ฟาร์มนี้เริ่มให้เธอช่วยทำงานโจก็ยอมทำตามจนอยู่มาวันหนึ่งโจก็บังเอิญแอบได้ยินคุณกอร์ดอนเจ้าของฟาร์มพูดคุยกับลุงจอนเรื่องของเจ้าบิวตี้ว่าถ้าหากมันยังไม่ยอมเชื่องมันจะต้องถูกย้ายออกไปเพื่อให้ม้าป่าตัวอื่นเข้ามาแทนโจจึงได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เจ้าบิวตี้ฟังพร้อมกับพยายามพูดให้เจ้าบิวตี้เชื่อใจเธอและยอมสวมเชือกจูงม้าตอนแรกเจ้าบิวตี้ก็ไม่ยอมโจจึงได้นำเชือกจูงม้ามาสวมใส่ที่หัวพร้อมกับพูดว่านี่ไงฉันไม่เจ็บเลยเจ้าบิวตี้จึงได้ยอมใจอ่อนให้โจสวมใส่เชือกก่อนจะพาเดินตรงออกไป จนทำให้ทุกคนในฟาร์มทึ่งกันหมดคุณกอร์ดอนก็ได้พูดออกมาว่าให้ตายสิวะนายกับหลานเนี่ยอาจมีอะไรที่เหมือนกันก็ได้ลุงจอนก็ยิ้มออกมาแล้วลุงจอนก็ขี่ม้าเดินไปแซวโจว่าไม่อยากใช้ชีวิตแบบลุงเลยนะโจก็ตอบว่ามันไม่เหมือนกันค่ะหลังจากนั้นโจกับลุงจอนก็ทะเลาะเถียงกันน้อยลงปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้นโดยมีเจ้าบิวตี้เป็นตัวกลางซึ่งลุงจอนนั้นก็ได้สอนวิธีฝึกม้าให้โจได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นจนถึงขั้นตอนการปรับพยศม้าหรือขั้นตอนการขึ้นขี่โจก็ได้รู้ความจริงว่าที่ต้องปราบพยศม้าป่าเป็นเพราะว่าจะได้นำมันไปขายต่อได้โจจึงรู้สึกแย่มากลุงจอนจึงได้อธิบายว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของงานอนุรักษ์ม้าคือการฝึกและให้คนรับม้าป่าไปปีละตัวสองตัวไม่ใช่เลี้ยงเอาไว้หนูรู้ไหมว่ามีม้าป่าต้องให้ช่วยกี่ตัวกันเป็นพันๆเลยนะโจก็เข้าใจแต่ก็รับไม่ค่อยได้อยู่ดีแล้วลุงจอนก็ลองขึ้นขี่เจ้าบิวตี้แต่เจ้าบิวตี้ก็ไม่ยอมวิ่งพยศลากลุงจอนไปวันต่อมาขณะที่โจกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้และพันได้เห็นรูปครอบครัวที่แทรกอยู่ในหนังสือเล่มนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างโศกเศร้าเจ้าบิวตี้ที่เห็นแบบนั้นมันจึงได้พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้โจหายเศร้านั่งลงไปสื่อท่าทางบอกให้โจขึ้นขี่หลังของมันโจก็เข้าใจได้เธอจึงได้ขึ้นขี่เจ้าบิวตี้แม้ว่าเธอจะไม่เคยขี่ม้ามาก่อนแต่เธอก็เชื่อใจมันแล้วเจ้าบิวตี้ก็พาโจวิ่งโลดแล่นออกไปให้สายลมได้พัดผ่านเส้นผมเพื่อเยียวยาหัวใจที่โศกเศร้าโจก็รู้สึกว่าอัศจรรย์ใจมากเธอได้ลืมความเศร้าไปจนหมดจากนั้นโจก็ได้ฝึกขี่เจ้าบิวตี้อย่างเป็นทางการจนเธอเริ่มจับทางได้และเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าบิวตี้ทุกอย่างมันช่างดีและลงตัวไปหมดแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นจากความสับเพร่าของพนักงานใหม่ไฟได้โหมไหม้ไปทั้งคอกม้าโจจึงได้รีบวิ่งตรงเข้าไปช่วยเจ้าบิวตี้ออกมาตามด้วยม้าตัวอื่นๆจนม้าทุกตัวสามารถรอดออกมาได้แต่เนื่องจากเหตุการณ์นี้มันจึงทำให้คุณกอร์ดอนตัดสินใจขายม้าที่ฝึกแล้วทุกตัวเพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่ใหม่ให้แล้วโจจึงได้รีบตรงไปกล่าวขอร้องให้คุณกอร์ดอนเปลี่ยนใจไม่ขายเจ้าบิวตี้แต่คุณกอร์ดอนก็ไม่มีทางเลือกโจจึงได้พูดออกมาว่าคุณกอร์ดอนถ้าฉันจะขอซื้อมันล่ะเดี๋ยวฉันจะทำงานให้คุณช่วยฝึกม้าตัวอื่นสร้างโรงนาใหม่สั่งมาได้เลยได้หมดสั่งทำตอนเช้าก็ได้หรือหลังเลิกเรียนก็ได้ฉันยอมทำงานหนักขณะที่พูดลุงจอนก็ได้เดินตรงเข้ามาโจจึงได้กล่าวขอร้องลุงจอนด้วยอีกคนลุงจอนก็ยอมใจอ่อนแต่เขาก็ได้บอกว่าโจ ปัญหาก็คือค่ากินอยู่ของเจ้าบิวตี้มันแพงเธอจะรับไหวไหมโจก็ยังคงยืนยันคำเดิมคุณกอร์ดอนที่ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของโจเขาจึงได้พูดออกมาว่าก็ได้งั้นเอาอย่างนี้ถ้าเธอจ่ายค่าอาหารกับค่าใช้จ่ายมันทั้งหมดก่อนหมดฤดูร้อนก็เอาไปเลยแล้วจากนั้นเราจะให้มันกินอยู่ที่นี่ได้ฟรีแลกกับการที่มันต้องเป็นมาสคอตให้โจจึงรู้สึกดีใจมากกล่าวขอบคุณคุณกอร์ดอนและกอดขอบคุณลุงจอนแต่แล้วสักพักหนึ่งเศรษฐีครอบครัวหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาดูม้าที่ฟาร์มซึ่งจอร์จีน่าลูกสาวบ้านนี้ก็ดันถูกใจเจ้าบิวตี้ส่วนจอร์จลูกชายดันสนใจโจเขาจึงได้เดินตรงไปพูดคุยกับโจโจก็รู้สึกเขินเล็กน้อยเพราะจอร์จหน้าตาดีมากแล้วเจ้าบิวตี้ก็ถูกครอบครัวนี้เช่าไปขี่พร้อมกับรับโจไปเป็นพี่เลี้ยงม้าด้วยและกับค่าตอบแทนสัปดาห์ละ200เหรียญโจจึงรู้สึกดีมากที่เธอได้งานทำแล้วแต่เมื่อเจ้าบิวตี้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่คฤหาสน์ของครอบครัวนี้มันกลับรู้สึกว่าแม้ว่าที่นี่จะดูใหญ่โตและทางสะอาดแต่ที่บ้านนอกยังมีความสุขมากกว่านี้เพราะจอร์จีน่าขี่ม้าได้แย่มากเอาแต่ใจและดูจะหงุดหงิดตลอดเวลาจอร์จีน่านั้นยังได้สั่งตัดขนเจ้าบิวตี้ทำทุกอย่างที่สวนทางกับคำว่าความสุขเจ้าบิวตี้จึงได้แต่เดินก้มหน้าพยายามอดทนเพื่อโจจนเจ้าบิวตี้ทนไม่ไหวมันจึงได้แกล้งจอร์จีน่าล้มตัวลงไปนอนให้จอร์จีน่าลงไปจากหลังของมันส่วนจอร์จเขานั้นก็ได้พยายามเข้าหาโจชวนเธอคุยทั้งยังได้มอบสิทธิพิเศษให้จนแม่ของจอร์จรู้สึกไม่พอใจเธอจึงได้เดินตรงมาพูดคุยกับโจบอกให้โจรักษาระยะห่างกับจอร์จโจก็เข้าใจแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งโจก็สังเกตเห็นรอยแผลบนตัวของเจ้าบิวตี้ที่จอร์จีน่าเป็นคนสร้างไว้โจจึงรู้สึกโมโหมากจะตรงไปเอาเรื่องกับจอร์จีน่าจอร์จที่สังเกตเห็นเขาจึงได้รีบห้ามโจไว้ก่อนแล้วจอร์จก็มอบยาทาแผลให้ก่อนที่เขาจะอาสาไปคุยกับจอร์จีน่าเองเพราะเขาไม่อยากให้โจต้องถูกไล่ออกโจก็ยอมจากนั้นจอร์จก็ยิ่งเข้าหาโจมากขึ้นตรงไปชวนเธอกินข้าวชวนเธอคุยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังจนทำให้โจเริ่มหวั่นไหวแล้วจอร์จก็ชวนโจให้มาเป็นคู่เดทในงานคลาสคันทรีประจำปีที่ครอบครัวของเขาจะจัดขึ้นในวันสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้โจจึงได้พูดออกมาว่าไม่ได้หรอกฉันเป็นลูกจ้างจอร์จก็บอกว่าเป็นลูกจ้างพ่อแม่ฉันงานชิวๆจริงๆเดี๋ยวฉันใส่ชื่อเธอในโซน VIP นะแล้วจอร์จก็เดินออกไปโจจึงได้พูดออกมาว่าเดี๋ยวนะโซน VIP หรอเมื่อวันงานมาถึงโจ ในชุดเดรสแสนเรียบง่ายแต่ทรงเสน่ห์ก็ได้เดินตรงไปหาจอร์จพร้อมกับพูดว่าไหนบอกว่างานนี้ชิวๆไงจอร์จก็ตอบว่าก็ชิวจริงๆถ้าวัดตามความเวอร์วังในการจัดงานของแม่น่ะวันนี้เธอสวยมากนะโจก็ตอบว่าขอบใจจอร์จจึงได้ขอกำลังใจจากโจก่อนที่เขาจะตรงไปแข่งขันขี่ม้าซึ่งด้วยทักษะการขี่ม้าของจอร์จเขาก็สามารถคว้าที่หนึ่งมาได้อย่างง่ายดายเมื่อจอร์จแข่งเสร็จจอร์จีน่าก็ลงแข่งต่อเธอนั้นได้บังคับเจ้าบิวตี้โดยไม่สนเลยว่าร่างกายของมันจะแย่ยังไงเธอสนแต่ว่าเธอต้องชนะจนเจ้าบิวตี้ขาเจ็บจนทนไม่ไหวล้มตึงลงไปทำให้จอร์จีน่าตกม้าแต่ไม่เป็นอะไรโจที่เห็นแบบนั้นเธอก็รีบวิ่งตรงไปหาเจ้าบิวตี้พร้อมกับบ่นติดจอร์จีน่าออกมาชุดใหญ่จากนั้นแม่ของจอร์จีน่าก็ได้ตัดสินใจจะส่งเจ้าบิวตี้กลับไปคืนที่ฟาร์มแต่จอร์จก็ไม่เห็นด้วยแม่จึงได้พูดออกมาว่าแม่จะทำอะไรก็ได้และลูกอย่าไปยุ่งกับคนใช้จอร์จก็บอกว่าคนใช้เหรอโจมีความเป็นคนมากกว่าแม่10 เท่าเมื่อวันเวลาผ่านไปโจก็ได้ทำงานอย่างหนักจนเกือบจะเก็บเงินได้ถึงเป้าหมายแต่แล้วลุงจอนกลับนำข่าวที่ร้ายยิ่งกว่ามาบอกโจว่าฟาร์มจะต้องถูกปิดถาวรและสัตว์ทุกตัวในฟาร์มจะต้องถูกขายทิ้งโจจึงรู้สึกเสียใจมากเธอจึงได้สัญญาต่อเจ้าบิวตี้ว่าฉันจะเก็บเงินให้พอและตามหาแกฉันสัญญาแล้วเจ้าบิวตี้ก็ถูกพาตัวไปโจก็รู้สึกเสียใจมากราวกับได้สูญเสียคนในครอบครัวไปอีกครั้งจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าบิวตี้ก็ถูกรับซื้อและขายต่อเปลี่ยนเจ้านายไปเรื่อยๆได้เจ้านายที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่โดยรวมแล้วชีวิตของมันลำบากมากส่วนโจเธอนั้นได้ตั้งใจทำงานควบกะอย่างหนักจนมีเงินเก็บมากพอที่จะซื้อเจ้าบิวตี้ได้แต่ทว่าเธอกลับตามหาเจ้าบิวตี้ไม่เจอเพราะเบาะแสที่อยู่ของมันมีน้อยมากแต่โจก็ไม่ย่อท้อพยายามตามหาเจ้าบิวตี้ต่อจนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป6 ปีต่อมาความพยายามของโจบวกกับความโชคดีเล็กน้อยก็ได้ทำให้โจบังเอิญพบกับเจ้าบิวตี้ที่ตอนนี้ลำบากมากต้องทนลากรถทำงานอย่างหนักแถมสถานที่พักอาศัยยังแคบและไม่ได้มาตรฐานอีกด้วยโจจึงได้จัดการแจ้งตำรวจให้ไปตรวจที่คอกม้านี้จนในที่สุดโจก็สามารถพาเจ้าบิวตี้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันได้อีกครั้งเจ้าบิวตี้ก็รู้สึกดีมากราวกับความฝันที่มันฝันครั้งแล้วครั้งเล่าได้กลายเป็นจริงสักทีจากนั้นโจก็พาเจ้าบิวตี้เดินออกไป พบกับจอร์จดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองนั้นจะได้เป็นแฟนกันแล้ว ซึ่งจอร์จนั้นก็ได้ช่วยโจตามหาเจ้าบิวตี้ด้วย หลังจากนั้นโจก็พาเจ้าบิวตี้กลับไปที่บ้านของเธอ บ้านที่ตอนนี้โจได้สานฝันตัวเองสร้างคอกม้าเพื่อช่วยเหลือเหล่าม้าป่าที่ถูกล่า เธอนั้นยังได้ตามไปรับซื้อเหล่าม้าที่ถูกขายไปจากฟาร์มเดิมให้กลับมาด้วย เจ้าบิวตี้จึงมีความสุขมากพาโจวิ่งโลดแล่นออกไปเหมือนกับในอดีต แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงแล้วนะคะกับเรื่อง Black Beauty เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย